ธรรมติดดิน จะได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอธรรมบรรยาย โดยสมสุโขภิกขุเรื่อง ชีวิตจะอยู่อย่างไร ตอนไม่มีตัวตน
ชีวิตจะอยู่อย่างไร ตอนไม่มีตัวตน เมื่อเกิดอาการรู้ความตรงตามที่เป็นจริง สภาพความรู้สึกจะเปลี่ยนไปทันทีที่เห็นถูกต้อง เหมือนตื่นจากฝัน เราเคยฝัน พอตื่นขึ้นมา วินาทีแรกที่รู้ตัวคือ นี่เราฝันไป นี่คือความฝัน ทั้งๆที่ตอนฝัน เราคิดว่าเรื่องในความฝัน คือความจริงทั้งหมด แต่พอตื่นขึ้นมา เรารู้ว่าฝันไป รู้โดยมิต้องคิด รู้ทันทีว่าไม่มีความจริงใดๆเกิดขึ้นตามความฝันเลย เป็นความรู้ที่เกิดโดยอัตโนมัติ และเลิกเชื่อสิ่งที่เกิดในฝันทั้งหมดทันที สภาพความรู้สึกของผู้เห็นถูกตรง ก็จะเป็นทำนองเดียวกัน คือเลิกคิดว่าความเห็นความเชื่อความรู้สึกทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกิดกับตัวเรา ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ชาตินี้หรือชาติไหน ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นมายา เป็นของไม่จริง รู้โดยอัตโนมัติทันทีว่ามันเป็นของไม่จริง หมายถึงที่เราเคยคิด เคยรู้สึกแบบนั้น มันไม่จริง มันไม่ใช่มีอารมณ์เดียวกับความฝัน เราเลิกเชื่อเรื่องความฝันแบบไหน เราก็เลิกเชื่อเรื่องที่เคยคิดเคยรู้สึกแบบนั้น สภาพทุกสภาพมีอยู่ แต่เลิกคิดเรื่องมีตัวตน เพราะรู้แจ้งเลยว่ามันไม่มี รู้แบบรู้ว่าความฝันมันเป็นจริงไม่ได้ ตัวตนของเราทุกสิ่งที่เคยเกิดกับเรา ก็เป็นความจริงไม่ได้ ฉันนั้นมองทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกขานทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ว่าสิ่งใดหยาบสิ่งใดประณีต แต่รู้แบบรู้ว่ามันเป็นกระแสธรรมชาติ รู้โดยไม่ต้องมา ทำไว้ในใจ รู้ว่าสิ่งที่สัมผัสมัน เรื่องของธรรมชาติ กระทำต่อธรรมชาติ ไม่ได้คิดว่ามีตน ไม่มีตนไม่ได้คิดอะไร แค่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง สักว่ากับสิ่งสัมผัสทุกๆสัมผัส มันเป็นปกติของมันอย่างนั้น ไม่ต้องมาพิจารณาอะไร คิดก็รู้ว่ามันเรื่องของธรรมชาติ ความจริงคือเราต้องฝึกทำให้เป็นเหมือนปกติทุกอย่าง แต่ให้คิดว่ามันเป็นกระแสธรรมชาติ คือต้องมีเจตนาที่จะปล่อยวาง ส่วนผู้ที่สิ้นสุดทุกข์ เขาปล่อยวางโดยไร้เจตนาต่างกันแค่ตรงนี้ เราเจตนาที่จะปล่อยวางได้ ทำทุกอย่างที่เคยทำ แต่คิดตลอดเวลา ไม่ว่ากำลังทำอะไร ก็แล้วแต่ มันคือกระแสธรรมชาติ กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ตรงนี้สำคัญ มันกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ทำได้เราจะเลิกเชื่อว่าตัวเราทำ หรือสิ่งใดๆทำ ทำได้ มันจะรู้ในใจเลยว่าไม่ได้มีสิ่งใดทำ ไม่ได้มีสิ่งใดสร้าง มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งนั้น มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นปกติของมันอย่างนั้นเอง ไม่ต้องคิดเรื่องอื่น หรือธรรมะใดๆมาประกอบ ไม่ต้องไปสาวหาเหตุหาปัจจัยด้วย คิดให้ได้ว่ากระแสธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้เอง อะไรเกิดย่อมเกิด เพราะกระแสเหตุปัจจัย อะไรดับย่อมดับ เพราะกระแสเหตุปัจจัย มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง อะไรเกิด ก็กระแสธรรมชาติมันเกิด มันเป็นเช่นนั้นเอง ทดลองฝึกระลึกดู คล้ายๆกับว่าเห็นปฏิกิริยาอะไรเกิดหรือดับ มันก็เป็นเรื่องของกระแสธรรมชาติ มิได้เกี่ยวข้องกับตัวตนคนเขาเราสัตว์ สรุปถ้าถามว่าเราจะอยู่อย่างไรตอนไม่มีตัวตน คำตอบก็คือ เราจะอยู่กับตถตา หรืออยู่กับความเห็นแจ้งว่า อะไรอะไร ก็เป็นเช่นนั้นเอง เจริญธรรม
ธรรมบรรยาย โดย ธรรมะติดดิน สมสุโขภิกขุ สวนโมกข์ไพศาลี นครสวรรค์ ช่องทางติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด สาม สอง ห้า ห้า